กรมสอบสวนคดีพิเศษออกหมายเรียกดีเจเพชรจ้าฟิล์มรัฐภูมิปมเอี่ยวคดีฟอกเงิน Forex-3D นัดหมายให้เข้าพบพนักงานสอบสวนสืบเนื่องจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ตรวจสอบพบว่ามีดาราและคนดังเข้าไปเกี่ยวข้องหลายราย ซึ่งล่าสุดเตรียมออกหมายเรียกกลุ่มนักแสดงดีเจแปดรายให้มาพบเจ้าหน้าที่เพื่อชี้แจง เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพบเส้นทางเงินเชื่อมโยงกับคดีฟอกเงิน Forex-3D และบัญชี เฟซบุ๊ก ชื่ออภิรักษ์ คลับ นายอภิรักษ์โกดทิ โดยการออกหมายเรียกเป็นการเชิญมาให้ข้อเท็จจริงถึงนิติกรรมที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินที่ตรวจพบว่ามีที่มาอย่างไร และประกอบกับพยานหลักฐานอื่นที่พนักงานสอบสวนคดีพิเศษรวบรวมไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อประกอบการสืบสวนสอบสวน ล่าสุดวันนี้ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ ว่า สำหรับหมายเรียกพยานทั้งหมด แปด รายพบว่าในจำนวนนี้มีดารานักแสดงชายชื่อดังเกี่ยวข้องหนึ่งราย นัดหมายให้เข้าพบพนักงานสอบสวนวันที่ แปด สิงหาคมส่วนอีกหนึ่งรายเป็นดีเจชายชื่อดังนัดหมายให้เข้าพบพนักงานสอบสวนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ที่กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบศูนย์ราชการอาคารบีชั้น แปด โดยพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกเพื่อให้ทั้งหมดเข้าให้การชี้แจงถึงข้อเท็จจริงว่าเหตุใดจึงมีการทำทะ บุญกรรมทางการเงินร่วมกันกับนายอภิรักษ์โกดทิผู้ต้องหารายสำคัญ และอาจจะสอบถามถึงเรื่องความสัมพันธ์การรู้จักกัน จากนั้นพนักงานสอบสวนจะต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานหลายส่วน ไม่เพียงแค่เรื่องเส้นทางการเงินเท่านั้น เพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาในฐานะพยาน อีกทั้งจะต้องดูว่าในกรณีเงินของนายอภิรักษ์และธุรกิจ Forex-3D มีการโอนเงิน หรือมีการเปลี่ยนแปลงสภาพเงินไปจากผู้กระทำความผิดเหล่านี้ แล้วพบว่าเงินจำนวนนี้เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับทั้งแปดราย พนักงานสอบสวนจะต้องตรวจสอบด้วยว่าเป็นจำนวนเงินที่ถูกทำธุรกรรมโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร นอกจากนี้พันตำรวจตรีวรนันท์กล่าวต่อว่าจุดตัดความแตกต่างระหว่างคดีฉ้อโกงแชร์และคดีฟอกเงินคือ ถ้าเป็นคดีฉ้อโกงแชร์ก็อาจจะมีการอ้างถึงการเป็นลูกทีม ดาวไลน์ และพฤติกรรมของการชักชวน โดยรู้หรือควรรู้ว่าธุรกิจดังกล่าวเป็นแชร์ลูกโซ่ และทำการหาลูกทีม เพื่อได้รับส่วนแบ่งจากการชักชวน แต่ถ้าคดีฟอกเงินจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพเงิน การโอนเงิน การยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินโดยไม่จำเป็นต้องมีพฤติกรรมลงทุนในแชร์แต่อย่างใด แต่ถ้าบุคคลที่กระทำความผิดในคดีมูลฐานแชร์มีการโอนเงินไปยังบุคคลใด หรือเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินอื่น หรือเอาเงินไปแปรสภาพเพื่อไม่ให้รู้ว่าเป็นเงินที่มาจากการทำธุรกิจแชร์ ตรงนี้ก็เข้าข่ายลักษณะคดีฟอกเงินได้สำหรับดารานักแสดงชายชื่อดังคือนายรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือฟิล์มและดีเจชื่อดังนายวิเชียร กุศลมโนมัยหรือดีเจเพชรจ้า นอกจากนี้ยังมีญาติของนายรามารัศมีรามาหรือเมฆ สามีนักแสดงสาวชื่อดังหยาดทิพย์ราชปาลมีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับนายอภิรักษ์โกดาธิ ขณะที่แฟนเก่าของเมฆรามาก็ยังมีเส้นเงินพัวพันกับบริษัทมีดีเพและนายอภิรักษ์โกดาธิอีกด้วย